คลิปนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะหวังว่าทุกคนนะคะก็ยังติดตามข่าวสารนี้กันอยู่นะคะแล้วก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อเลยว่านะคะจะได้จริงหรือไม่นะคะเนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามทางช่องและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องด้วยนะคะถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะข่าวนี้นะคะได้นำมาจากพรรคเพื่อไทยนะคะเป็นเพจของพรรคเพื่อไทยเลยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะกล่าวถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าตามที่หลายท่านได้วิพากษ์วิจารณ์มานั้นเนื่องจากยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องกระบวนการและงบประมาณนั้นขอเรียนว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมีอย่างแน่นอนนะคะ 10,000 บาทเพราะเรื่องนี้อยู่ในนโยบายหลักของรัฐบาลสำหรับบุคคลอายุ 16 ปีขึ้นไปปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 54 ล้านคนส่วนการใช้งานในระยะ 4 กิโลเมตรนั้นถ้าไม่มีร้านค้าก็ต้องไปดูไปขยับรายละเอียดกันแต่ทั้งหมดต้องใช้ภายใน 6 เดือนเพราะเราอยากให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะเวลาจำกัดไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้หรือไม่สามารถซื้อสินค้าเช่นสุราบุหรี่หรือการไปชำระหนี้ซึ่งเรามีความชัดเจนมาโดยตลอดไม่ต้องห่วงมีงบประมาณแน่นอนแต่ขอให้มีความชัดเจนในเรื่องของตัวเลขแล้วจะชี้แจงอีกครั้งเพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันอยู่ในภาวะที่แย่มากเราต้องการกระตุ้นครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างคอยนโยบายอื่นเข้ามาเสริมและทำให้เศรษฐกิจเดินต่อไปรวมถึงเป็นการกระตุ้นและเมื่อมีวิตามินก็เสริมเข้ามาจะทำให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่เป็นคำกล่าวนะคะของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งได้โพสต์ไว้ในเพจของพรรคเพื่อไทยเลยนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของระยะทางในเรื่องของรัศมีในการใช้ 4 กิโลเมตรที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกังวลนะคะก็มั่นใจได้ว่ายังไงจะต้องมีการขยับขยายอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าภูมิประเทศในแต่ละจังหวัดนะคะก็ไม่เหมือนกันนะคะบางท่านเปิดประตูบ้านออกมาก็เจอเซเว่นแล้วนะคะบางท่านเปิดประตูบ้านออกมาก็เจอห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะบางท่านนะคะคุณตาคุณยายนะคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชนบทอันนี้จะไม่มีร้านค้าเลยนะคะก็ต้องมาคอยดูกันอีกว่านะคะจะปรับไปในทิศทางไหนนะคะเดี๋ยวทางช่องนะคะจะมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะและเรามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวกับการพักหนี้เกษตรกร 3 ปีนะคะ ทั้งต้นทั้งดอกนะคะเปิดโอกาสลืมตาอ้าปากสร้างรอยยิ้มให้เกษตรกรทั่วไทยนะคะนายฉลาดขามช่วงสส101พรรคเพื่อไทยเชื่อว่ารัฐบาลพร้อมขับเคลื่อนนโยบายตามที่ได้หาเสียงไว้โดยเฉพาะนโยบายการแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนที่ผ่านมาทั้งนี้ตลอดระยะเวลาหลายปีประชาชนต้องแบกรับค่าครองชีพที่สูงขึ้นขณะที่พี่น้องรายได้ลดลงจากปัญหาราคาสินค้าที่แพงขึ้นแต่ราคาสินค้าเกษตรกลับตกต่ำส่งผลกระทบต่อรายได้โดยรวมของพี่น้องเกษตรกร เกษตรกรมีปัญหาใหญ่คือปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะเกษตรกรที่กู้ยืมเงินมาจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อนำมาใช้ทำเกษตรนี่คือปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเพราะหลายปีที่ผ่านมาเกษตรกรทำได้แค่ส่งดอกเบี้ยเท่านั้นไม่สามารถตัดเงินต้นได้เพราะรายได้ลดลงจึงเป็นที่มาของการเรียกร้องไปยังรัฐบาลเพื่อให้มีมาตรการนโยบายพักหนี้เกษตรกรแต่ไม่เคยได้รับการตอบรับในรัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นรัฐบาลของประชาชนพร้อมหารือกับธกส.เพื่อออกมาตรการพักหนี้ทั้งต้นและดอกเบี้ยให้เกษตรกรเป็นเวลา3ปีเพื่อให้เกษตรกรได้มีเวลาทำมาหากินมีรายได้สร้างรอยยิ้มเพราะเกษตรกรจะสามารถไปสร้างรายได้เพิ่มเป็นกอบเป็นกำและนำรายได้มาจ่ายดอกเบี้ยเงินต้นเพื่อปลดหนี้ตัวเองได้อย่างแน่นอนสส.101กล่าวไว้นะคะ และนอกจากนี้นะคะนางสาววิภานีภูคำวงศ์สสขอนแก่นนะคะกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่านอกจากนโยบายพักหนี้เกษตรกร3ปีแล้วจะช่วยให้เกษตรกรมีรอยยิ้มมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มเติมขึ้นนะคะแล้วยังมีนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่จะดำเนินการต่อไปอีกจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนอย่างมหาศาลเพราะจะสามารถนำไปซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพส่วนเรื่องรัศมีในการใช้เงินดิจิทัลในภูมิลำเนา 4 กิโลเมตรนั้นเชื่อว่ารัฐบาลพร้อมปรับยืดหยุ่นนะคะพื้นที่ในการใช้ให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดมั่นใจว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยสามารถขับเคลื่อนนโยบายที่ได้หาเสียงไว้เพื่อเป็นประโยชน์ของประชาชนทุกคนในขณะเดียวกันรัฐบาลพร้อมที่จะประสานทุกฝ่ายในการผลักดันสินค้าไทยนำไปขายทั่วโลกเพื่อยกระดับรายได้ของประชาชน ดังนั้นภายใต้การบริหารประเทศของรัฐบาลเชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนอันนี้เป็นคำกล่าวของสส.
ของขอนแก่นนะคะได้กล่าวไว้นะคะแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้โพสต์นี้ไว้ที่หน้าเพจของพรรคเพื่อไทยนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้นะคะเพจพรรคเพื่อไทยนะคะทุกนโยบายนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยพูดออกมาเพื่อประชาชนนะคะก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็สามารถทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้มีรายได้ได้นะคะถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าจะได้เร็วได้มากได้น้อยแค่ไหนนะคะเราก็ต้องมาติดตามรอชมกันอีกต่อไปนะคะเพราะว่านี่ก็ยังเป็นคำกล่าวในนโยบายนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยนะคะทางนายกรัฐมนตรีได้หาเสียงไว้ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ต้องมาคอยอัปเดตข่าวสารนะคะมาติดตามข่าวสารดูว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวพอถึงวันที่จะจ่ายแล้วนะคะนโยบายนะคะแล้วก็เงื่อนไขจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะแต่ที่แน่ๆทุกวันนะคะที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมายังไงท่านก็ยังยืนยันว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้มีอย่างแน่นอนนะคะแต่ในเรื่องของเงื่อนไขในเรื่องของรัศมีที่จะมีการเปลี่ยนยังไงนะคะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะและอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะขอย้ำเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะคะว่ารัฐบาลจะแจกก็จริงนะคะแต่ยังไม่ใช่ในเดือนนี้หรือเดือนหน้านะคะอาจจะเป็นในต้นปีหน้าในช่วงมกราคมกุมภามีนาอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะคะยังไม่มีแอปพลิเคชันใดนะคะเพื่อที่ทำขึ้นมาแล้วจะแจกณตอนนี้นะคะทางรัฐบาลนะคะเคยแจ้งไว้แล้วว่านะคะแอปพลิเคชันสร้างแล้วแต่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้เปิดตัวนะคะว่าจะให้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันไหนนะคะแต่บอกแค่ว่าจะมีแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะและส่วนใครที่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะใช้ผ่านบัตรประชาชนอาจจะมี QR code นะคะให้ใช้เหมือนการไปรูดใช้บัตรเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าท่านได้รับข้อความ SMS นะคะจากเพจไหนหรือจากหน่วยงานไหนบอกว่าให้ท่านนะคะกดลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพื่อที่จะขอข้อมูลในการทำเงินดิจิทัลวอลเล็ตบอกเลยนะคะว่ายังไม่มีนะคะแอปนั้นยังไม่ได้เปิดตัวจากทางรัฐบาลนะคะถ้าแอปนั้นสร้างเสร็จเมื่อไหร่รัฐบาลเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่ว่าเป็นชื่อแอปอะไรนะคะเดี๋ยวทางช่องจะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันทันทีตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะรอฟังข่าวอย่างเดียวนะคะรอกันต่อไปอย่างเดียวยังไม่มีการที่จะต้องลงมือไปทำไปลงทะเบียนหรือไปทำอะไรนะคะรอก่อนนะคะใจเย็นๆถ้าเราใจร้อนนะคะไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพนะคะเราจะเสียทรัพย์สินแทนก่อนที่จะได้เงินนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะฝากเตือนด้วยนะคะสำหรับบ้านใกล้เรือนเคียงที่ไม่ค่อยได้อัปเดตข่าวสารทางโซเชียลเท่าไหร่นะคะฝากบอกฝากแจ้งเตือนกันด้วยนะคะว่า ยังไม่มีแอปใดนะคะ ใครจะแอบอ้างมาว่าจากเพจนี้นะคะ จะเป็นเพจดังหรือเป็นอะไร แอปสามารถสร้างได้แบบแอปปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ รอรัฐบาลประกาศก่อนนะคะ และเดี๋ยวทางช่องก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอย่างแน่นอนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ